สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ซิสเต็มมีคำถามจะมาถามว่า หนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่ง week มีกี่วัน น้องๆทราบไหมคะ ถ้าไม่ทราบไปหาคำตอบจากคุณครูซิสเต็มเลยนะคะ หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันนะคะ เดี๋ยวได้แก่ Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday and Sunday อันนี้ภาษาอังกฤษไปแล้วนะคะ ที่เมื่อกี้หนูพูดนะคะ ต่อไปเป็นภาษาไทยค่ะ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ ต่อไป เดี๋ยวหนูจะมาเขียนให้น้องๆดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยค่ะ น้องๆคอยดูนะคะลอลิอะค่ะ ลอลิก็จะเขียนอย่างนี้ เหมือนถอถุงแต่หางยาว เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะมาอ่านกันเลยนะคะ Monday ตรงกับวันจันทร์ Tuesday ตรงกับวันอังคาร Wednesday ตรงกับวันพุธ Thursday ตรงกับวันพฤหัสบดี Friday ตรงกับวันศุกร์ Saturday ตรงกับวันเสาร์ Sunday ตรงกับวันวันอาทิตย์ เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งที่ช่อง Little System ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ